สวัสดีครับผมพี่น้องครับ นี่หลอดไทย อยู่ สั้นๆนาที2 นาทีเบิ่งพี่น้อง บรรยากาศล่มพี่น้อง เบิ่งปลามันพี่น้อง ปลามัน4 เดือนครับ ปลูกพฤศจิกาธันวามกรากุมภา มันก็ย่างเขามีหน้าครับ4 เดือน นะครับ พาเลาะเบิ้งพี่น้องคลิปรุ่นที่ภาพเบิ้งหัวพี่น้อง วดเบิ้งหัว ว่าใส่ปุ๋ยยังครับนี่ ใส่ปุ๋ยสูตรใดมัน4 เดือนงามซ้ำนี่ครับ นี่ครับไปเบิ้งกันครับพี่น้อง นี่ ครับ เบิ้งหัวพี่น้อง วดเบิ้งหัวพี่น้อง หัวใหญ่บ่ แตกว่าแตกไรพี่น้อง อยู่เลิกครับนี่ นี่ครับนี่ พี่น้องหัว นะครับ หัวพี่น้อง กระจิบหัวบ่ใหญ่อยู่นี่ครับนี่มันน้ำต้นไม้พี่น้อง ต้นไม้ทางหลังพ่อใหญ่หลอดนี่ครับนี่ ครับ ไม้ต้นม่วงต้นกอกพี่น้อง งำครับ ล่มพี่น้อง ถ่ายคลิปผมไปถ่ายดีครับเสียงล่มบุดบุดโดดวาด ครับผมคลิปรุ่นพ่อกันไหมพี่น้อง ถ่ายเบิ้งครับ ครับผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ